สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนผักเชียงดาของเรานะครับ วันนี้เราแพ็คต้นส่งนะครับนี่วันนี้มีต้นส่งนะครับ เยอะเลยนะครับ เพียบเลยนะครับ ต้นผักเชียงดานะครับ เราเพาะมาจากเมล็ดนะครับ นี่จะเห็นต้นเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้เพาะมาจากเมล็ดนะครับ แล้วก็จะไล่ไซส์มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงไซส์นี้นะครับแล้วเราก็ส่งขายให้ลูกค้านะครับ ต้นของเราจะส่งเป็นระบบล้างรากนะครับล้างรากก็เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับล้างรากก็คือจะมี ต้นนะครับใบรากนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ไปถึงลูกค้าก็แค่เอาลงดินอย่างเดียวนะครับ เราจะใส่ถุงนะครับ ควบหัวบนท้ายนะครับ ดังนั้นเขาจะควบแน่นอยู่ข้างในนะครับ อยู่ได้เป็น 7 วันเลยนะครับ แล้วก็ทนนะครับ ทนมากๆ แล้วก็ โตเร็วโตง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะครับ ถ้าดูแลดีปุ๋ยถึงก็โตไวนะครับ ดูสิขนาดอยู่ในถุงนะครับ ถุงเล็กๆอะครับเนี่ยถุงเล็กๆแค่นี้เองเนี่ยเขายังโตได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ใครสนใจต้นผักเชียงดานะครับ 0871577899 นะครับ เรามีหลักหลายหมื่นต้นนะครับ นี่เรามีเป็นหมื่นๆต้นเลยนะครับ ดังนั้นสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นผักเชียงดาเรานะครับ มีหน้าสวนนะครับ อยู่ด้านหลังมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ขายมามากกว่า 10 ปีนะครับ ดังนั้น มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเราส่งจริงนะครับ แล้วก็มีหน้าสวนจริงนะครับ นะใครสนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นผักเชียงดานะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับ โตง่าย ใบยอดนะครับทำประโยชน์ได้เกือบทุกส่วนเลยครับ นะก็จะมี ยอดเก็บ อันนี้ป้าเขาเก็บไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าปกติมันจะมียอดยาวนะ ปกติเนี่ยต้นจะต้องสูงมากเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องหมั่นเด็ดบ่อยๆนะครับ เขาก็จะ โตค่อนข้างเร็วนะครับนี่ ตัวยอดนี้นะครับ เอาไปผัดไข่ผัดน้ำมันหอยลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ แล้วก็แกงใส่ปลาแห้งนะครับ ตัวใบก็เอาไปทำเป็น เครื่องดื่มผักเชียงดานะครับ ก็มีแบบอบแห้งก็ได้นะครับ เอาไปอบแห้งทำชาเพื่อที่จะทานนะครับลดน้ำตาลเบาหวานอะไรนะครับ พวกนี้นะครับก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็สนใจ 0871577899 น้องตัวนะครับ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่งทุกวันนะครับส่งตลอดนะครับ ลูกค้าสั่งเยอะมากนะครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้เลย หน้าฝนอย่างนี้ด้วยยิ่งต้องรีบปลูกนะครับ เพราะว่าเขาจะได้โตเร็วนะครับ แล้วก็ ดูแลง่ายนะครับ ปลูกแล้วก็แทบจะทิ้งไว้ได้เลยนะครับรดน้ำอย่างเดียวนะครับ นะชอบดินร่วนนะครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ หรือเป็นปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ เช่น 2577 อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะใครสนใจนะครับ 0871577899 น้องตัวนะครับ เดี๋ยวถ้าสั่งเยอะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแถมให้นะครับนะใครสนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้